อากาศร้อนแห้งพี่น้องเกือบ สี่สิบ องศา สามสิบแปด องศาที่อำนาจเจริญ ส่วนญาติส่วนพี่น้องลงหนอง หาปลากินแลงเท่านั้นตัวพี่น้องเอาแยงไงเนาะ ลงหนองใหญ่ ที่จริงหนองน้อยๆน้ำบ่หลายก็มีดอก แต่มันบ่ได้เล่นน้ำ หาเล่นน้ำตอนบ่ายๆได้ปลามากินน้ำ กินไว้กินแลงพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใด
โอ้โหตัวใหญ่นะมั้ง <laughs> ก็ตกใจเบิดแล้วน้ำค้าก่อน
บ่
เข้าไป ชึบ นี่
ได้ปะ
ได้ ตะเพียนมาเก็บ อยู่ถุงเจ้านะมีตัวหนึ่งวะ
โอ้ตัวใหญ่นี่
ปลาดุกวะ ปลาเชื่อมวะน่ะ อย่างปลาตะเพียน
ใส่ ตะเพียนเพียน สองตัว
เก็บครับว่าเก็บแค่โอ้ ตัวเนี้ย
อืม
อ้วนเลย
ไม่อ้วนหรอกใคร
กี่ตัวแล้วเฮ้ย พอกินแรงแล้ววะ
หกตัวแล้วฮะเอ้ยไม่ รวมทั้งอันนี้หกตัวแล้ว
พูดนะตัวนึง
เออเก็บ เอาลากสักสองเที่ยว สักสิบตัวพอ ปิ้งกินตอนแรง เออ
หนูปลาซิวโอ้
เอารถ
ซิวไม่เอา
ปล่อยกลับขึ้นคือเรา
โอ้ยไม่จะเอาอยู่วะ
คือ
โอ้ไม่พอเห็นกินที่ก่อนละ
คือเราไหม ปีไปปีไป
เอาหมานบ่หมาน
ไม่ได้
อิชิลี
กลับ
อุ้ย
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะลงมาโอ้ เดี๋ยวก็ลงมา เอายก
เออกระโดดมานี่ โอ้ยกระโดดไปอีก
เออกระโดดกระโดดด้วยใจ ให้คาทิลม ได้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 
โอ้ยปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยนะ
เออ ตะเพียกับตะเพียอยู่กับติดลม
เอา มานี่พี่น้อง
เอ๊ะมันรอบเลย
รอบสุดท้าย
โอเค เอาใส่มัน เอาปลาตะเพียนตัวเล็กลงน้ำก่อน เดี๋ยวมันนอกน้ำ
โอ้ยฮอด เศร้าฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ปลากินแรงน้ำ
เอาปลาตะเพียนลงน้ำก่อน
คนน้อยไป
ปล่อย
งงตัวอะไร เดี๋ยวมันน็อก
อุ้ย ตัวนี้ปล่อย
คนน้อยไป
เออปล่อย
ไป
ล้างล้าง
เอาพอแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอกินแรงแล้วมื้อนี้
ล้างเด้อ
โอ้ยเมื่อยเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งกิน ซ้ำนี่แหละครับ